เอาละครับ นี่ผมก็จะมากดกาชาเกมกันเลยนะครับ วันนี้ช่วงนี้ไม่ได้กดกาชา ที่จริงก็อยากลงไอเกมวายป่วงนั่นอยู่หรอก แต่พอดีมันเป็นเกมคอมไงแล้วนี่ผมเล่นโทรศัพท์ และนี่ช่วงนี้ผมก็เล่นได้แต่เกมโทรศัพท์ด้วย เพราะอย่างนั้น ก็จะลงก็เฉพาะเกมโทรศัพท์แล้วกันนะ แต่จะลงเฉพาะกาชา ซึ่งกาชาของเศษ Game Over ในตู้ครั้งนี้มันมีอยู่ตู้เดียวอยู่แล้วล่ะ นั่นคือ ตู้ของท่านเจิ้น จิงซีฮ่องเต้นั่นเอง จะเห็นอยู่ว่าผมมี 424 เมกกับตัวอีก 5 ใบ แต่ผมจะไม่ล้างตู้ ผมจะไม่ล้างเพชรตัวเอง เพราะนี่มันตู้ดักชัดๆ กดแค่ 10 รอบพอ ดูซิใครจะมา ไม่ใช่ ที่จริงก็หวังท่านเจิ้นอยู่หรอก รุ่นพี่มีแล้ว ทั้งร่างแลนเซอร์และร่างแอสซัสซินเนี่ย มาทั้งสามีทั้งเมีย ทั้งสามีภรรยามาครบแล้ว กดแค่10 โลพอ ไม่ลงอะไรเลย ฟรีตลอดเลย โอเค 2 ครั้ง 2 วงสุดท้าย ท่านก็ยังไงนี่มันก็หวังน้อยโลภมากอยู่แล้ว ยังไงก็อาจจะไม่ได้ โอเค ไม่ได้อะไรเลย ตัวท่านเจินเนี่ย คราวนี้มาต่อกันที่ Epic 7 กันต่อ ยูนะ Harm of Waring Tura ซึ่งมันคือบทใหม่ของเกมนี้นะ แต่ ถึงจะบอกว่าเป็นทวีปใหม่ แต่ก็เพิ่งมาได้แค่ด่านเดียวเท่านั้นเองอะ เดี๋ยวขอปรับเสียงก่อน ผมปิดเสียงไว้
少しだけあなたの運を試して、また来てくださいね。
โอเค มากดกันเลยดีกว่า
万物の図書館よ。
ไอหมอ
来訪者を歓迎したまえ。
ไอหมอนี่ผมมีแล้ว ไอตู้แสงเงา แสงเงานี่ มันต้องกดหลายครั้ง ซึ่งผมมีไม่ค่อยเยอะนะ จะเห็นว่าผมมีอยู่แค่ 200 250 ซึ่งตู้ที่ผมจะมากดคือตู้โคเอ ซึ่งไม่รู้จะกดไปทำไม แต่กดเพื่อได้ตัวละครแล้วกัน และผมหวังกดแบบการันตีด้วย และก็จะกดข้ามนี้ไปเรื่อยๆ ผลาญของตัวเองเล่น ผลาญทรัพยากรตัวเองเล่นชัดๆเลย ยังไม่ใช่อ่ะ ยังไม่ใช่ เดี๋ยวข้าม เดี๋ยวข้าม เฮ้ย ทอง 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 อย่างนี้ต้องมา อย่างนี้ต้องมา อย่างนี้ อ้าว ไม่ใช่ ซีไอ้สัส ครับไหน โอ้ ทองอีกแล้ว ทอง ทอง คราวนี้ต้องมา คราวนี้ต้องมา มาแน่ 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 อ่ะ ไม่ใช่ คราวนี้ต้องมา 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 ทองขนาดนี้ ทองอะไรขนาดนี้ ไม่ใช่จริงแล้ว ไอ้สัส เฮ้ย ทอง ทอง คราวนี้ต้องมา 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 ต้องมา ไม่ใช่ เอาวะ อย่างน้อยก็เป็นของประจำตู้แล้วกัน เอาทอง สีทอง อย่างนี้ต้องมาแล้ว ต้องมา ไม่ใช่อีกแล้ว ทอง วงทอง คราวนี้ทอง ทองมาอีกแล้ว คราวนี้ต้องได้ ไม่ได้อีกแล้ว ฟรีแยะ โอเคครับ นี่ก็ไม่ได้สักที และผมเหลือแค่ 700 อัน ซึ่งการันตีมันต้องกดทั้งหมด 600 อันใช่ปะ แต่นี่คือ 100 อันสุดท้ายแล้ว จะไม่กดข้ามเลย ถ้า 100 อันสุดท้ายน้องไม่มา ผมเลิกแล้วนะ วงทอง ขอมา ไม่มาอีกแล้ว โอ้ย นี่กะจะไม่ออกมาเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ขนาดกด 50% โอกาสได้ 50% มันยังไม่ยอมมาอีกเหรอ โอเค น้องไม่มานะครับ ซึ่งผมไม่สามารถล้างตู้ได้ เพราะผมตั้งใจเก็บ 600 อัน เก็บอีก 600 ไปไว้ใช้กับอันอื่นต่อนะ นี่ขนาดกดตู้อีเวนต์มันยังไม่ได้อะไรเลย ถ้าอย่างนั้น
いかがですか？
ขออันนี้ให้ได้ตัวมีประโยชน์หน่อยเถอะ ชูริ แกมาทำไม แกเอามาทำไม ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย สรุปเกลือทั้งสองเกม